ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า พระวรสารวันนี้ บทอ่านที่หนึ่งนั้นมาจากสองโครินธ์คือ นักบุญเปาโลเขียนจดหมาย ถึงชาวโครินธ์นี่ฉบับที่สองนะครับ ที่จะพูดถึงเรื่องของ ว่าพระเป็นเจ้านั้นได้ส่งพระเยซูเจ้ามาตายเพื่อเรา แล้วก็ พระองค์ก็จะทำให้เรากลับคืนชีพเหมือนพระองค์ ข้อความนี้เป็นข้อความที่ให้กำลังใจแก่พวกเรามากที่สุดพี่น้อง คนที่ไม่มีอุดมการณ์ไม่มีความเชื่อเลยเขาดำรงชีวิตแต่ละวันนั้นอย่างน่าสงสาร เพราะ ไม่รู้ทำดีไปทำไม แล้วก็ทำไม่ดีใครจะไปเห็นอะไรทำนองนี้แต่สำหรับคนที่มีความเชื่อแล้วก็บอกว่าเราเดินในสายตาของพระเจ้า พยายามเดินด้วยความสุภาพถ่อมตน อย่างที่ใน พระเป็นเจ้าพูดในหนังสือของมีกาที่บอกว่าจงเดินต่อหน้าเราทุกวันด้วยใจสุภาพถ่อมตน และเมื่อนั้นแหละพระองค์ก็จะทำให้เราได้กลับคืนชีพอย่างแน่นอน ส่วนในพระวรสารในวันนี้ ก็พูดถึงว่าพระเยซูเจ้า ก็บอกว่าพระองค์ไม่ได้มาเพื่อลบล้างบัญญัตินะแต่มาเพื่อจะทำให้สมบูรณ์ แล้วก็มีประโยคหนึ่งที่พระองค์บอกในวันนี้ก็คือผู้ใดละเมิดธรรมบัญญัติเพียงข้อเดียว แม้เล็กน้อยที่สุดและสอนผู้อื่นให้ละเมิดด้วยจะได้ชื่อว่าเป็นผู้ต่ำต้อยที่สุดในอาณาจักรสวรรค์ ส่วนผู้ปฏิบัติและสอนผู้อื่นให้ปฏิบัติด้วยจะได้ชื่อว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในอาณาจักรสวรรค์ พี่น้องครับบางที ในชีวิตของเรา ก็มี หลายครั้งหลายคราวที่ เราเห็นผู้ใหญ่ จะเป็นในครอบครัว จะเป็นในหมู่บ้าน จะเป็นในสังคมในประเทศชาติเนี่ย หลายครั้ง อาจจะ สอนแต่ก็ละเมิดผิด ละเมิด จะเป็นกฎหมายละเมิด จะเป็นศีลธรรมนะครับ ปากก็สอนอยู่แต่ตัวเองไม่ได้ประพฤติตาม และการที่ไม่ประพฤติตามเนี่ยก็คือเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแก่คนที่ตัวเองปกครอง นะครับ ในบุญ ยงเวียเนเนี่ยท่าน ระวังนักระวังหนาในการที่จะเป็นตัวอย่างที่ดีแก่บรรดาสัตบุรุษ เพื่อจะได้สอนสัตบุรุษให้มีความรับผิดชอบ ในหน้าที่การงานของตนเอง ผู้ใหญ่บ้านก็ต้องในตระหนักว่าตัวเอง หรือกำนันก็ดีนะครับตัวเองนั้น ได้รับแต่งตั้งมารับเลือกมาให้เป็นผู้รับใช้ และไม่มีการเอ็นเอียงให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชนะหรือว่า เอาเปรียบใครคนหนึ่ง มาเป็นสจสสสสวก็เหมือนกัน ไม่ได้มีไว้สำหรับไปรับเงินเดือนแต่มีไว้สำหรับบริการดูแลประชากร เป็นรัฐมนตรีเป็นนายกรัฐมนตรีก็เหมือนกันเขาก็มีหน้าที่ที่จะรับใช้ประชากร ของประเทศนั้นๆ ดังนั้น ถ้าหากว่าการรับใช้นั้นประกอบไปด้วยตัวอย่างที่ดีมีอุดมการณ์ ไม่เห็นแก่ตัวเนี่ยคนอื่นก็รู้ทันทีเลยว่าโอ้คนนี้ดีแล้วก็จดจำไม่ใช่แต่ชั่วอายุนี้เท่านั้นแต่ในภายหน้าก็ยังมีคนเขียนเรื่องของเขาอยู่ ว่าเขาเป็นคนดีเป็นคนที่ใครพูดถึงเขาแล้วรู้สึกมีความชื่นอกชื่นใจ นะครับแต่ในความเป็นจริงในปัจจุบันนี้ ในสังคมหลายๆแห่งก็มีการ หน้าไหว้หลังหลอกมีการทรยศมีมีการโกงอย่างที่เคยพูดให้ฟังว่าเดี๋ยวนี้การศึกษามีประโยคหนึ่งที่สอนเด็กก็คือโตแล้วโตขึ้นจะไม่โกง นี่ก็แสดงว่ามีการโกงอยู่ใช่ไหมใช่ แล้วอยู่ที่ไหนล่ะ เห็นตามตาอยู่ทุกแห่ง และใครจะต้องรับผิดชอบอันนี้ล่ะเราถามกันไปเรื่อยๆ แต่ถ้าหากเรา เข้ามีส่วนโกงไปด้วยเนี่ยเราก็เสริมสร้างโลกของเราให้ไม่น่าอยู่เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคน ดังนั้นการที่ เรานอกจากจะ เป็นผู้ใหญ่แล้วเราจะต้องมีตัวอย่างที่ดี สำหรับให้คนอื่นได้เดินตาม ตัวอย่างที่ดีนั้นก็คืออยู่ในศีลในธรรมอยู่ในกฎของศาสนา ใช่ไหมครับ แล้วก็การที่ใครคนหนึ่งสอนคนอื่น แล้วก็ประพฤติตัวด้วยเนี่ยเขาก็จะอยู่ในพระอาณาจักรสวรรค์อย่างแน่นอน อือฮึ พี่น้องครับการที่พระเยซูเจ้าพยายามที่จะแก้ไขความเข้าใจผิดของชาวยิว ท่านเคยได้ยินคำกล่าวแต่โบราณกาลว่าอย่าฆ่าคนผู้ใดฆ่าคนจะต้องขึ้นศาลแต่เรากล่าวแก่ท่านว่าทุกคนที่โกรธเคืองพี่น้องจะต้องขึ้นศาลผู้ใดกล่าวแก่พี่น้องว่าไอ้โง่ผู้นั้นจะต้องขึ้นศาลสูงผู้ใดกล่าวแก่พี่น้องว่าไอ้บัดซบผู้นั้นจะต้องถูกปรับโทษถึงไฟนรก พี่น้องครับการ อารมณ์เสียเนี่ยใครก็มีทั้งนั้นแหละครับ แต่ใครจะใช้คำอะไรที่มัน มันไม่แทงใจดำคนอื่นเนี่ย หรือว่าสามารถที่จะเงียบได้ในช่วงนั้นก็เป็นเป็นการดีที่สุด แล้วก็ การที่ข่มใจของตนเองได้ ไม่พูดในเวลาที่โมโหเนี่ยเขาบอกว่า ความเงียบเป็นทองจริงๆมันกลายเป็นทองกลายเป็นกุศล และไม่มีใครรู้ว่าคนนั้นเขาคิดอย่างไร แต่ถ้าหากว่าเขาโพล่งออกมาทุกอย่างที่โพล่งออกมานั้นเป็นเป็น ขยะที่ยิ่งใหญ่เหม็นฟุ้งไปทั่วไปหมดด้วยคำพูดที่ ไม่น่าฟังเลยเนี่ย บุคคลเหล่านี้ก็คือเขาเรียกว่าปากไม่ใช่ปากมนุษย์แล้วจะเป็นปากอย่างอื่นไปแล้วที่ตัวเองไปสวมบทบาทของสัตว์ก็มีแล้วก็ คนที่ไปด่าคนอื่น ก็ หลายครั้ง เขาสมควรที่จะได้รับการด่ามากกว่านะครับ ดังนั้นก็ในเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่พวกเราจะต้องระมัดระวังในความประพฤติ ในการที่จะมี ความสัมพันธ์กับคนอื่นแบบพี่แบบน้อง และถ้าหากเรา อยากจะให้คนอื่นทำต่อเราอย่างไรเราก็ทำต่อเขาอย่างนั้น เราคงไม่อยากจะให้คนอื่นมาด่าเราอันนี้พี่น้องชัดเลยนะฮะ เข้าใจชัดเลยว่าเราไม่ต้องการให้คนอื่นมาด่าเราเราจึงต้องไม่ด่าคนอื่น เราไม่ต้องการฟังคำพูดที่หยาบคายลามกจกเปรตหรือว่าหนักหนาเนี่ยเราก็ไม่ต้องพูดอะไรให้เขาฟัง จะดีที่สุดเป็นต้นกับเด็กๆนะครับสอนเด็กๆให้เป็นคนดีเนี่ย แล้วเขาจะกลายเป็นมิชชันนารีที่ดีที่สุดเป็นคนที่พูด เรื่องพระเป็นเจ้าให้คนอื่นฟังได้มากขึ้น ดังนั้น พวกเราจึงไม่เหนื่อยที่จะเป็นตัวอย่างแก่คนอื่น เป็นต้นคริสตชนของเราที่ประกาศว่าเราเนี่ยเชื่อในพระเป็นเจ้า เชื่อในความเป็นพี่เป็นน้องกันก็ขอให้เราได้ ทำหน้าที่ของเราใช่ไหมครับ การล่วงประเวณี แล้วก็พระองค์พูดสั้นๆก็คือว่าถ้ามือของท่านเนี่ยเป็นเหตุให้ท่านทำบาปตัดมันทิ้งเสีย พี่น้องที่ไม่เคยได้ยินประโยคนี้อาจจะตกใจ บอกจะตัดได้อย่างไรคนเราอะเพราะถ้าตัดไปแล้วจะเอาอะไรไปทำมาหากินอะไรเล่า ความจริงที่พระเยซูเจ้าพูดในวันนี้ ก็อยากจะให้พวกเราได้เข้าใจลึกซึ้งว่าการที่ใครคนหนึ่งทำบาปนั้น มันไม่ใช่มือเท้าแขนหรือตาหรือหูที่ทำบาปแต่ตัวเราทั้งครบ และตัวเราทั้งครบนี่เริ่มต้นจากที่สติปัญญาของเราไงครับอำเภอใจของเรานั่นแหละ เพราะมือก็ไม่มีอำเภอใจ แล้วก็เท้าของเราก็ไม่มีเสรีภาพในการทำอะไรนอกจากจะได้รับคำสั่ง จากศูนย์กลางก็คือสมองของเรา ฉะนั้นเมื่อพระเยซูเจ้าพูดถึงมือพูดถึงตาพูดถึงอะไรต่อมีอะไรเนี่ยว่าถ้า ส่วนใดส่วนหนึ่งทำบาปแล้วควักทิ้งหรือตัดทิ้งเสียยังดีกว่าปล่อยให้ร่างกายทั้งหมดตกนรก นี่ก็คือว่าพระองค์อยากจะบอกว่า ถ้าลึกเข้าไปแล้วก็คือต้องพยายามที่จะสลายความคิดที่ไม่ดีในใจของเรา เพราะทุกครั้งที่เราทำบาปนั้น มันมีเมฆของความชั่วร้ายก่อตัวอยู่ในจิตใจของเราก่อนจริงไหมพี่น้อง จากนั้นก็มีความปรารถนาและถ้าเราปล่อยมันไปอีกความปรารถนานั้นเป็นกิจการและกิจการเหล่านั้นก็เป็นสิ่งชั่วร้ายทั้งหมด จะไปบอกว่ามือแขนยิงคนอื่นแต่ว่าตัวไม่ยิงไม่ใช่ หรือว่าจะว่าคนอื่นเนี่ยไอ้ใครคนหนึ่งไปขโมยเนี่ยบอกว่านี่แขนขโมยแล้วก็ตัวเองไม่ได้ขโมยก็ไม่ใช่ นี่มีบางประเทศ ที่เขา ลงโทษ คนผิดเนี่ยอย่างเช่นคนขโมยเขาตัดนิ้วตัดนิ้วไปเรื่อยๆจนในที่สุดตัดมือ คล้ายๆกับว่านี่มือนี่แหละเป็นเหตุแต่ความจริงแล้วพี่น้องก็รู้เหมือนพ่อนั่นแหละก็คือว่า เหตุทั้งหมดนั้นไม่ใช่อยู่ที่มือที่เท้าหรือที่ส่วนใดส่วนหนึ่งอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งแต่มันมาจากสมองจากจิตใจของเราจากอำเภอใจของเราว่านี่ ปล่อยความชั่วเข้ามาตั้งเขาแล้ว แล้วก็พัฒนามันไปจนถึงความปรารถนาเมื่อเป็นความปรารถนาและเป็นกิจการเมื่อนั้นน่ะจิตใจของเราก็พังพินาศเลย ทุกส่วนของร่างกายก็จะพังพินาศไปด้วย ดังนั้นพี่น้องครับเมื่อพระเยซูเจ้าพูดแรงๆอย่างนี้ก็เพื่อจะได้เตือนพวกเรา เราจึงขอพระองค์ว่าข้าแต่พระเป็นเจ้าโปรดช่วยพวกลูกให้ตระหนักดีว่า ทางที่ดีที่สุดในการที่จะทำร้ายหญ้าแพรกที่เกิดขึ้นในสวนในจิตใจของลูกนั้นก็คือการปลูก ต้นไม้ที่ประดับประดาที่สวยงามเข้ามาแทนที่ของหญ้าแพรกเหล่านั้นในจิตใจของลูกจะทำให้จิตใจของลูกนั้นงดงามคิดแต่สิ่งที่ดีๆขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์